กองทัพอากาศร่วมกับตลาดยิ่งเจริญนะคะสภาลูกเสือไทยและสมาคมสโมสรลูกเสืออากาศแถลงข่าวการจัดงานวิ่งมหากุศลวิ่งติดปีก Charity Run ครั้งที่ 2 วิ่งสืบสานพระราชปณิธานของพ่อ เพื่อโรงพยาบาลของพ่อนะคะโดยรายได้จากการจัดงานจะนำไปมอบให้กับกรมการแพทย์ทหารอากาศเพื่อโรงพยาบาลภูมิพลอดุลยเดชและโรงพยาบาลทหารอากาศสีกัน รวมทั้งสนับสนุนการดำเนินกิจกรรมของสมาคมลูกเสืออากาศนะคะเพื่อพัฒนาเยาวชนให้เป็นทรัพยากรที่มีคุณภาพต่อประเทศในวันอาทิตย์ที่ 9 กุมภาพันธ์ 2568 บนเส้นทางวิ่งสุดพิเศษนะคะในฐานทัพอากาศดอนเมืองโดยจุดสตาร์ทนะคะเริ่มต้นที่พิพิธภัณฑ์กองทัพอากาศและการบินแห่งชาติกรุงเทพโดยภายในงานแถลงข่าวเมื่อวันที่ 15 มกราคมที่ผ่านมาได้รับเกียรติจากดร.นฤมล ธรรมวัฒนะนะคะประธานมูลนิธิตลาดยิ่งเจริญพร้อมด้วยพลอากาศเอกมานะประสบศรีนะคะประธานกรรมการจัดงานพลอากาศโทชวลิตดังโกสินทร์นะคะเจ้ากรมแพทย์ทหารอากาศและนางแบบชื่อดังนะคะพี่ลูกหมีรัศมีเข้าร่วมงานนะคะณพิพิธภัณฑ์กองทัพอากาศและการบินแห่งชาติอาคาร 2 กองทัพอากาศอีกด้วยนั่นเองค่ะ
ปีนี้เราก็มีโอกาสได้จัด วิ่งติดปีก Charity Run ครั้งที่2นะคะ ก็ได้รับการตอบรับดีจริงๆแล้วเนี่ยจัดครั้งที่1แล้วก็เว้นช่วงมาแต่เนื่องจากมีแฟนๆถามหาค่ะก็เลยต้องจัดตอนนี้ก็ใกล้เต็มแล้วนะครับเราตั้งเป้าไว้ที่ 6,000 คนค่ะเพราะรับได้แค่นั้นค่ะ ถ้าท่านใดยังไม่ได้สมัครนะคะเร่งสมัครเข้ามานะคะเพราะว่าเราจะปิดรับสมัครภายในวันที่31นี้นะคะ ก็จะเป็นที่เดิมนะคะเป็นสถานที่ของภายในกองทัพอากาศก็เราจะได้บรรยากาศของเครื่องบินต่างๆซึ่งเป็นเรียกว่าเป็นการวิ่งที่พรีเมียมมาก เป็นเขตหวงห้ามซึ่งเราได้รับอนุญาตจากท่านผบ.ทอ.นะคะเพราะว่าท่านก็เห็นประโยชน์ของการจัดงานเนื่องจากเป็นงานการกุศลนะคะก็อยากให้ทุกท่านได้มาร่วมกันทำบุญนะคะสมัครกันมาเยอะๆ แต่ก็รับที่ 6,000 นะคะก็ทางทอ.นะคะ เป็นเรียกว่า เป็นพี่เราเป็นน้องกันแล้วกันนะคะตลาดยิ่งเจริญทางเราเห็นว่าประโยชน์ของการจัดงานเนี่ยก็คือ ผู้คนละแวกนี้ได้มาร่วมกันมีส่วนร่วมในการทำกิจกรรมร่วมกันเพื่อการกุศลเพื่อสุขภาพเพื่อตัวเองแล้วก็ยังได้นำเงินเนี้ยไป บริจาคให้กับทางโรงพยาบาลนะคะ
เรื่องความปลอดภัยแล้วกันนะครับเนื่องจริงๆเนี่ยถามผมว่าทำไมถึง 6,000 คนนะครับจริงๆเราอยากจะรับสักแสนคนนะครับแต่ว่าทางคณะจัดงานเนี่ยเราได้ดูแล้วว่า คงไม่มีความปลอดภัยที่เราจะดูแลความปลอดภัยได้นะครับแล้วก็จำนวนนี้คงจะมากที่สุดที่พวกเราจะดูแลความปลอดภัยให้ได้ครับก็เลยว่าไม่ว่าจะเป็นสถานที่หรือการดูแลรักษาด้านรักษาพยาบาลเนี่ยครับผมว่าปริมาณ 6,000 ท่านเนี่ยนะครับจะทำให้ได้รับดูแลอย่างทั่วถึงนะครับไม่ขาดตกบกพร่องแล้วก็มีความปลอดภัยครับ
มีโรงพยาบาลภูมิพลนะคะ แล้วก็โรงพยาบาลทหารอากาศสีกัน แล้วก็สมาคมสโมสรลูกเสือไทยค่ะ
เพราะในทีมงานของพี่หน่อยเองได้ไปรักษาพยาบาลที่โรงพยาบาลภูมิพล ก็เห็นสภาพคนเยอะมากบางทีล้นออกมาทางฟลอร์นะครับทั้งเตียงผู้ป่วยก็ดี พัสดุอุปกรณ์ก็ดีไม่เพียงพอนะโดยทีมงานพี่หน่อยเนี่ยเคยไปใช้บริการในโรงพยาบาลภูมิพลก็จึงเป็นแรงบันดาลใจให้จัดวิ่งการกุศลครั้งนี้ขึ้น
เดี๋ยวผมขอเสริมนิดนึงครับจริงๆเนี่ยตลาดมูลนิธิตลาดยิ่งเจริญนะครับได้สนับสนุนโรงพยาบาลภูมิพลอดุลยเดชมาตลอดครับก็อย่างยกตัวอย่างเช่นไม่ใช่เฉพาะตอนจัดวิ่งนะครับจริงๆตอนช่วงโควิดเนี่ยเราขาดแคลนทรัพยากรมากครับไม่ว่าจะเป็นหน้ากากเครื่องป้องกันต่างๆนะครับตลาดยิ่งเจริญเนี่ยครับมูลนิธิตลาดยิ่งเจริญก็ยังได้สนับสนุนโรงพยาบาลภูมิพลมาตลอดครับให้เครื่องฟอกอากาศให้หน้ากากอนามัยหรือชุด PPV ป้องกันนะครับเนี่ยผมยกตัวอย่างให้ฟังก็ขอขอบคุณพี่หน่อยอีกครั้งนะครับที่
ดีใจมากๆนะคะที่เป็นส่วนหนึ่งในการวิ่ง Charity ครั้งนี้นะคะก็อยากจะเชิญชวนให้ทุกคนมามีสุขภาพดีด้วยกันและที่สำคัญคือได้ทำบุญด้วยเพราะว่ารายได้ที่เราจะได้รับเนี่ยก็จะช่วยเหลือผู้ป่วยนะคะแล้วก็รวมถึงเด็กๆในชุมชนต่างๆด้วยค่ะ
การสมัครมีหลายช่องทางนะคะ เข้าทาง Facebook นะคะ แล้วก็กด วิ่งติดปีกนะคะ แล้วก็อีกช่องทางก็คือไปถ้ามาที่ตลาดยิ่งเจริญก็สมัครได้ที่ จุดประชาสัมพันธ์ ซึ่งมี2จุด ค่ะ นอกนั้นก็จะมี QR code มั้งคะที่ขึ้นอยู่นะคะก็สามารถสแกน QR code แล้วก็เข้าไปสมัครได้เลยค่ะ
ก็ตามรถโชว์อีกจุดหนึ่งนะครับรถโชว์อย่างเช่นที่โรงพยาบาลภูมิพลเนี่ยก็จะมีที่รับสมัครนะ
ก็เป็นโอกาสอันดีนะคะที่พวกเรา ละแวกนี้แล้วก็บริเวณใกล้เคียงสามารถมา ทำบุญร่วมกันโดยการวิ่งเพื่อสุขภาพนะคะ อันดับแรกเลยตนเองก็ได้ก่อนเรื่องสุขภาพของตัวเอง ต่อมาก็คือการได้ทำบุญ ช่วยเหลือผู้ที่ด้อยโอกาสผู้ป่วยยากไร้เครื่องไม้เครื่องมือของแพทย์ก็ยังขาดแคลนอยู่เยอะนะคะถ้าเรามีโอกาสได้ ช่วยเหลือเนี่ยมันก็จะเป็นบุญแก่ตนเองนะคะและก็ครอบครัวนะคะก็อยากจะเชิญชวนให้มากันเยอะๆนะคะ ได้ร่วมสนุกได้รับรางวัลแล้วก็ได้บุญด้วยนะคะ
และสำหรับผู้ที่สนใจนะคะสามารถสมัครเข้าร่วมวิ่งเพื่อโรงพยาบาลของพ่อนะคะได้ที่เว็บไซต์ race.thai.run นะคะ /runwithwing 2025 นะคะหรือสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่ Facebook Fanpage นะคะวิ่งติดปีกได้เลยนะคะ